สวัสดีครับทุกคนก็ต้อนรับเข้าสู่รายการอัพเดท NBA นะครับ และในตอนนี้ครับโจนาธานคูมิงกาเป็นประเด็นใหญ่พอสมควรครับกับ Golden State Warriors ที่ยังไง ยังไงก็น่าจะต้องออกจากทีมอย่างแน่นอน แต่ว่าณตอนนี้ที่ยังอยู่นั่นเป็นเพราะว่าขายไม่ออกครับ วงในเนี่ยบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยโจนาธานคูมิงกาอยากจะออกจาก Warrior ใจจะขาด Warrior เองก็อยากจะให้คูมิงกาออกจากทีมใจจะขาด เพราะมันไปต่อกันไม่ได้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเล่นอย่างเดียวครับ จริง ๆ การเล่นเนี่ยมันยัง ห้าสิบ ห้าสิบ ครับว่าเออคูมิงกาถ้าสมมติstep up ขึ้นมาได้ทำตามแผนของสตีฟเคอร์ได้ดีนู่นนี่นั่นมันก็จะไปได้ดียังเป็น asset ที่ดีอยู่แต่ว่าในเรื่องของสภาวะจิตใจเรื่องของความสัมพันธ์ภายในทีม ระหว่างตัวคูมิงกากับทีมงานสตาฟโค้ชและเจ้าของทีมเนี่ยมันไม่ดีเอาซะเลย ไม่ใช่ว่าคูมิงกามีปัญหากับสเตฟเคอร์รี่เดมอนกรีนจิมมี่บัตเลอร์อะไรเหล่านี้ไม่มีนะครับเหล่านี้ยังเป็นพี่ๆแล้วก็ยังคงรักแล้วก็ให้ความสนับสนุนโจนาธานคูมิงกาตลอด อย่างจิมมี่บัตเลอร์บอกนะครับว่าไม่ว่าโจนาธานคูมิงกาจะเป็นอย่างไรเนี่ยเขาจะเป็นน้องชายของผมเสมอ ผมจะติดต่อผมจะคุยกับเขาตลอดผมให้กำลังใจเขาตลอดหรือแม้แต่ตัวเดมอนกรีนก็บอกนะครับว่าตอนนี้โจนาธานคูมิงกากำลังเจอบททดสอบที่ยากลำบากมาก แล้วก็ยอมรับครับว่าโจนาธานคูมิงกาสามารถวางตัวแล้วก็ทำตัวได้ดีมากๆกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะเขาเพิ่งเป็นเด็กแค่อายุ ยี่สิบสาม ปี ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เอาถ้าพูดกันตามตรงครับในช่วงวัยเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นในฐานะของบุคคลธรรมดาหรือในฐานะของนักกีฬาอาชีพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากลำบากและไม่ควรเจอนะตอนนี้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงวัยตอนนี้เนี่ยในหัวของเขามันควรจะมีแค่เรื่องของการโฟกัสวิธีการเล่นของตัวเองพัฒนาการเล่นของตัวเองแล้วก็เต็มที่กับการเล่น ไม่ควรจะต้องมานึกถึงอะไรแบบนี้ขนาดนี้สำหรับสถานการณ์ณตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งคูมิงกาหรือทางฝั่งของ Golden State Warriors เอาจริงๆนะครับมันก็มีทั้งผิดแล้วก็ทั้งถูกของทั้งสองฝั่งเลยนะครับอันนี้เราย้อนกลับไปในปีที่แล้วนะครับตั้งแต่วันที่สองธันวาคมนะครับในเกมที่ Golden State Warriors เนี่ยต้องแข่งกับ Oklahoma City Thunder ซึ่งในเกมนั้นนะครับสเตฟเคอร์รี่ไม่ได้ลงเล่นแล้วจิมมี่บัตเลอร์ก็เล่นอยู่แล้วจิมมี่บัตเลอร์ก็มีการบาดเจ็บระหว่างเกมนะครับทำให้จิมมี่บัตเลอร์เนี่ยต้องออกจากการแข่งขันไปนะครับตั้งแต่ช่วงแบบกลางเกมเลยแล้วทีนี้เนี่ยคนที่รับหน้าที่ขึ้นมามันก็เป็นใครมันก็ต้องเป็นโจนาธานคูมิงกาคูมิงกาเนี่ยได้ลงเล่นช่วงประมาณกลาง quarter ที่สามครับในเกมนั้นครับแล้วตอนนั้นนะครับวอริเออร์ตามหลังอยู่ สิบเอ็ด แต้มแต่พอคูมิงกาลงครับเลยโว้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 เล่นไปเล่นมาลดช่องว่างเหลือเพียงแค่สามแต้มเฮ้ยนี่ไงคูมิงกาทำได้ดีโอเคอาจจะไม่ได้มีสถิติที่ดีอะไรมากขนาดนั้นแต่ในเกมนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยครับว่าคูมิงกาเนี่ยสามารถที่จะช่วยเพื่อนร่วมทีมให้คนอื่นเนี่ยเก่งขึ้นได้แบบว่าเขาทำงานแบบว่าเก็บได้น้อยๆเก็บ rebound เกมบุก assist วิ่งตามแบบทำทางเดินอะไรอย่างเงี้ยคือเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้แม้ว่าสถิติการยิงส่วนตัวของตัวเองเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะครับอันนี้คือถ้าสมมุติว่ามองแค่แบบว่าการทำแต้มเนาะคูมิงก้าไม่ค่อยดีแต่ว่าพออยู่ในสนามแล้วเนี่ยเออคนอื่นมันก็เล่นแบบไปด้วยกันได้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามองในภาพรวมเนี่ยคือ Warrior ก็ยังได้เปรียบอยู่ยังไปดีอยู่แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนี้แล้วก็ Warrior ก็มีสิทธิ์ที่จะชนะในเกมนี้ก็ได้นะแต่สุดท้ายครับท่านผู้ชมครับพอเข้าสู่ช่วง quarter ที่สี่ครับคนก็คิดว่าคูมิงก้าน่าจะได้เล่นต่อเพราะอะไรทีมมันกำลังดีแต่ว่าสตีฟเคอร์ให้คูมิงก้านั่งยาวเลยครับในช่วง quarter ที่สี่เอ้าไรอ่ะไม่ไม่ให้คูมิงก้าลงเลยอ่ะตอนแรกตามสิบเอ็ดคูมิงก้าอุตส่าห์พาตามขึ้นมาเหลือสามอ่ะจนสุดท้ายเนี่ยทีม Golden State Warriors ก็แพ้ไปในเกมนั้นสิบสองแต้มครับ จากความพ่ายแพ้ในเกมนั้นตอนแรกมันเหมือนจะไม่มีอะไรครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าหลังจากที่จบเกมใช่ไหมทุกทุกคนก็เข้าห้องแล้วก็รวมเก็บข้าวเก็บของพร้อมที่จะเดินทางต่อแต่ทีนี้ครับคูมิงก้าครับตอนที่เก็บของในห้องแล้วก็รวมเขาก็บนบนบนพูดด่าว่าว้าว้ากูเล่นได้มาบ่นจนแบบเสียงทะลุออกไปข้างนอกห้องพวกนักข่าวนี่เฮ้ยมีเรื่องอะไรกันวะเอาหูไปแนบฟังอุ้ยคูมิงก้ากำลังทะเลาะกับใครตอนแรกนักข่าวเขาทะเลาะสักพักฟังไปฟังมาไม่ได้ทะเลาะกับใครนี่หว่าบ่นคนเดียวพูดคนเดียวจนนักข่าวเนี่ยก็ไปถามผู้เล่นคนหนึ่งของทีม Golden State Warriors นะครับผู้เล่นคนนั้นก็บอกว่าโอ้เป็นผมผมก็หงุดหงิดครับผมก็เข้าใจเพราะมันแสดงออกให้เห็นเลยครับว่าตัวทีมโค้ชเนี่ยไม่เชื่อใจในตัวผู้เล่นอย่างคูมิงก้าให้ลงเล่นแล้วก็ให้ลงแป๊บเดียวแล้วก็ให้ลงแบบนี้เนี่ยเป็นผมผมก็ไม่พอใจแต่โชคดีครับผู้เล่นคนนั้นบอกว่าอย่าอย่าบอกนะว่าผมเป็นใคร <laughs> เดี๋ยวผมซวยเออบอกไม่ได้แต่นี่คือหนึ่งในผู้เล่นของทีม Golden State Warriors ให้คำสัมภาษณ์มาแบบนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นหนึ่งเดือนต่อมาครับมันเหมือนกับว่าความแค้นความไม่พอใจมันก็สะสมไปเรื่อยๆครับเพราะว่าคูมิงก้าเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยได้ลงเล่นเลยครับมีเกมเดียวที่ได้ลงเล่นก็คือเกมที่แพ้ให้กับฟินิกซ์ซันนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันน่าจะแพ้แน่ๆแหละมันน่าจะไม่มีอะไรแล้วคูมิงก้าถึงได้ลงจนกระทั่งมาถึงวันที่สองมกราคมครับวันที่สองมกราคมเป็นวันที่ดูเหมือนว่าทีม Golden State Warriors เนี่ยจะพักตัวหลักของทีมครับไม่ว่าจะเป็นสเตฟเคอร์รี่จิมมี่บัตเลอร์เดมอนกรีนอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรคือทุกคนต้องจับตาครับว่าคูมิงก้าเนี่ยจะได้ลงเล่นเกมนี้อย่างแน่นอนนักข่าวก็ไปถามสตีฟเคอร์เลยครับว่าเกมนี้คูมิงก้าจะได้ลงเล่นไหมเพราะว่าเห็นแบบไม่ได้ลงเล่นนานแล้วอะไรเงี้ยสตีฟเคอร์ก็บอกว่าได้เล่นสิเกมนี้จะเป็นโอกาสของเขาเกมนี้เขาจะได้เฉิดฉายแต่ทว่าท่านผู้ชมก่อนที่เกมจะเริ่มเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงครับทุกคนกำลังวอร์มอยู่เออเออเออใส่หูฟังเปิดเพลงยังโอมแย่จังวันนี้ฉันชุดไม่ลงมันแย่จังมีข่าวประกาศออกมาครับว่าโจนาธานคูมิงก้ามีอาการเจ็บหลังฮะเพิ่งมาบอกก่อนที่เกมจะเริ่มหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะมันเกิดอะไรขึ้นนักข่าวก็รีบกลูไปถามสตีฟเคอร์เลยครับว่าเอ้ยมันเกิดอะไรอะทำไมอยู่ดีคูมิงก้าเจ็บเก็บอะไรเป็นยังไงสตีฟเคอร์บอกว่าไม่รู้ครับ เขาไม่รู้เลยว่าคูมิงก้าเจ็บอะไร ไม่รู้รายละเอียดเลยบอกไม่ได้ทำไมอยู่ดีเจ็บไม่รู้แบบไม่รู้อะไรเลยจนหลายคนเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตครับว่าคูมิงก้าเนี่ยอาจจะไม่ได้เจ็บจริงๆก็ได้แต่มันเป็นการประท้วงเป็นการเรียกร้องว่าเฮ้ยคุณจะให้ผมมาลงในเกมที่สเตฟเคอร์รี่จิมมี่บัตเลอร์พวกเดมอนกรีนอะไรตัวจริงไม่ลงคือเจ็บยาวอย่างเงี้ยไม่ให้เล่นใช่ไหมคือต้องให้พวกตัวจริงไม่ได้ลงเล่นเลยใช่ไหมผมถึงจะได้ลงเล่นคือเห็นผมเป็นอะไรเห็นผมเป็นตัวแบบสำรองเป็นตัวแบบขากทิ้งขนาดนั้นเลยเหรอแบบว่าไม่เหลืออะไรแล้วอะแบบยังไงเกมนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ชนะถึงมาเอาผมเล่นอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละครับมันแสดงให้เห็นเลยว่าทีม Golden State Warriors เนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจไม่ได้ให้ความสำคัญกับคูมิงก้าขนาดนั้นให้ลงเล่นเฉพาะช่วงเวลาหรือว่าเกมที่มันแพ้แน่ๆแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนตัดหางปล่อยวัดตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือเปล่าวะแล้วในเกมนี้เราไม่เจอใครในวันที่สองมกราคมเนี่ยเจอกับโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์นึกออกไหมเจอทีม โอ เค ซี สเตฟเคอร์รี่ก็ไม่มีจิมมี่บัตเลอร์ก็มีเดมอนกรีนไม่มีมึงจะให้กูลงไปทำเพื่อให้กูไปโดนเขายำเละเหรอให้แบบสถิติของกูมันดูแย่เหรอให้กูเล่นแล้วแบบดูโง่อย่างนี้เหรอแล้วเกมนั้นเนี่ย Warrior ก็แพ้จริงครับแพ้ไปทั้งหมดสามสิบเจ็ด แต้ม แพ้ขาดเลย แล้วหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับทางด้านของนักข่าวก็ไปถามโจลาคอฟเจ้าของทีมครับบอกว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกับคูมิงก้าเห็นด้วยข่าวว่าเจ็บหลังเหรออะไรเงี้ยตัวนักข่าวบอกนะครับว่าโจลาคอฟเนี่ยไม่อยากจะพูดถึงคูมิงก้าครับแล้วก็แสดงอาการแบบว่าหงุดหงิดหัวเสียแบบเฮ้ยไม่อยากได้ยินชื่อนี้เลยเว้ยเฮ้ยก่อนหน้านี้เนี่ยโจลาคอฟเนี่ยเป็นคนพูดสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจคูมิงก้าตลอดนะเขาบอกนะครับว่าผมเข้าใจดีก่อนหน้านี้นะนี่ย้ำมาก่อนหน้านี้นะผมเข้าใจดีว่าคูมิงก้าอยู่ในสถานการณ์แบบไหนมันก็เป็นเรื่องยากนะกับการที่มีเพดานเงินเดือนเท่านี้ทีมเราตอนนี้เงินมันใช้เต็ม max เราก็ต้องจัดการด้วยนะแต่คูมิงก้าเป็นคนสำคัญของเราเขาเป็นผู้เล่นที่มี potential เราเลือกเข้ามาเนี่ยเราอยากให้เขาเป็นคนสานต่อทีม Golden State Warriors ต่อไปเพราะเขาเป็นชุดแรกเลยนะที่อยู่ในแผนแบบคู่ขนานแผนคู่ขนานของทีม Golden State Warriors ณตอนนั้นนะครับตอนที่ draft เอาคูมิงก้ามาเนี่ยก็คือพวกเขาจะลุ้นแชมป์ไปด้วยแล้วก็ปั้นเด็กใหม่ไปด้วยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจอร์แดนพูโจนาธานคูมิงก้าเจมส์ไวส์แมนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเงาเบอร์เจมส์ไวส์แมนฝีมือก็ไม่ใช่ของจริงจอร์แดนพูอุตส่าห์เล่นมาได้ดีก็ไปมีเรื่องกับเดมอนกรีนจนมาในวันนี้โจนาธานคูมิงก้าเนี่ยที่ดูเหมือนจะเป็นตัวตายตัวแทนคนต่อไป ก็ต้องมานั่งเศร้าใจ นี่มันเป็นบาปเหรอ หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องตอบแทนกับการที่ทีม Golden State Warriors เคยมี dynasty ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น มันจะเป็นคำเซ็นสัญญากับซาตานที่ทางด้านของโจลาคอบเคยทำเอาไว้ถ้าบอกว่า เอ้ยถ้าสมมติว่าให้ผมได้แชมป์นี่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 หลังจากนั้นทีมผมจะกระโลยโจยเจยังไงก็ได้นะอะไรเงี้ยเซ็นปุ๊บนี่ไงครับ มันถึงเวลาที่ซาตานมาทวงเอาคืน <laughs> ไปเรื่อยเลยกู จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกครับ มันเป็นความยากคือโดยปกติแล้วเนี่ยทีมที่ลุ้นแชมป์เขาก็จะลุ้นแชมป์ไปเลย ทีมที่จะ rebuild ใหม่เขาก็ rebuild ไปเลยเขาจะมีช่วงเวลาของเขา แต่ว่ากับ Golden State Warriors ที่อยากจะเอาทั้ง สอง อันแบบนึกออกไหมอยากจะทั้งลุ้นแชมป์ด้วยแล้วก็ rebuild ไปด้วยภายในตัวเนี่ยโหมันเป็นอะไรที่ฝันใหญ่เกินไป ซึ่งถ้าทำได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ แต่เราก็เห็นแล้วครับว่ามันทำได้ยาก มันไม่ใช่แค่เรื่องของฝีมือผู้เล่น แต่มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ภายในทีมแล้วก็เรื่องของแผนการเล่น เราก็เห็นอยู่ครับเรื่องของความสัมพันธ์กับเดมอนกรีนกับจอร์แดนพูเรื่องของแผนของทีมก็คือนี่แหละครับโจนาธานคูมิงกากับสเตฟเคอรีจริงๆตัวสเตฟเคอรีกับคูมิงกาเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับแต่ว่าการที่ทางด้านของ Golden State Warrior เนี่ยไปเทรดเอาจิมมี่บัตเลอร์เข้ามาร่วมทีมเนี่ยมันทำให้แผนการเล่นเนี่ยมันจำเป็นครับที่ต้องตัดคูมิงกาออกเพราะอะไร เพราะถ้าสมมุติว่าสเตฟเคอรีเดมอนกรีนจิมมี่บัตเลอร์แล้วคูมิงกาอีกหนึ่งคนมาอยู่ชุดตัวจริงพร้อมกันเนี่ยมันทำให้มีจุดอ่อนเรื่องของการยิงวงนอกเพราะเดมอนกรีนกับจิมมี่บัตเลอร์ไม่ได้เด่นเรื่องของการยิงวงนอกขนาดนั้นคือไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วคูมิงกาก็ยิงวงนอกก็ไม่ค่อยได้อีก มันก็ทำให้แบบว่ามันกระจุกแต่ว่าระยะกลาง สอง แต้มกับวงในอ่ะแล้วคนที่ลำบากมันคือใครมันคือตัวสเตฟเคอรีครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทางฝั่งของสตีฟเคอร์โค้ชของ Warrior ไม่ยอมอยู่แล้ว เราจะทำให้สเตฟเคอรีเล่นลำบากกว่านี้อีกไม่ได้ ทุกวันนี้เนี่ยสเตฟเคอรีก็ถูกฝั่งตรงข้ามเนี่ยป้องกันตามติดเหมือนกับเป็นวิญญาณอยู่แล้วดังนั้นตัวสตีฟเคอร์ที่ยังคงยึดมั่นถือมั่นกับแผนของการเล่นวงนอกยิงสามแต้มรัวๆแต่ตอนนี้คุณไม่มีเคลย์ทอมสันแล้วอะแล้วต่อให้มีเคลย์ทอมสันเคลย์ทอมสันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอะมันก็เลยทำให้แผนที่สตีฟเคอร์อยากอยากจะเล่นอยู่นั่นแหละก็คือการแบบนั่นแหละให้ผู้เล่นวิ่งวนวนวนยิงวงนอก บางทีก็มีสี่ตัวข้างนอกบ้างบางทีก็มีห้าตัวข้างนอกบ้างดูดิสตีฟเคอร์บางทีก็เอาโมเสสมูดี้ไปเล่น power forward ไปเล่นตำแหน่งสี่คือ จริงเหรอ พี่จะทำอย่างนั้นจริงๆเหรอ มันก็แบบ โอเควันไหนที่ผู้เล่นปืนมันมาสเตฟเคอรี่ยิงลงเยอะอะไรเงี้ยมันก็โอเคแหละครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็ต้องปรับเปลี่ยนตามวิธีการเล่นของผู้เล่น ซึ่งเอาจริงๆนะครับ ผู้เล่นที่ develop มาหรือว่า trade มาเพื่อให้เข้าแผนกับทางด้านของสตีฟเคอร์ที่ต้องการไว้เนี่ยมันก็มี ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแบรนดอนโพซิมสกี้หรือว่าบัดดี้ฮิลนะเอามาจะมายิงวงนอกช่วยมาถือบอลช่วยอะไรเงี้ยแต่ว่าโอ้มันไม่ได้ว่ะอย่างบัดดี้ฮิลนี่หนักเลยครับบัดดี้ฮิลก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ดูสถานการณ์แล้วเนี่ยน่าจะถูก trade ออกจากทีมแต่ว่ามูลค่าของเขาเนี่ยมันน้อยเกินไปเอาจริงถ้ารวมกับคูมิงก้าสองคนรวมกันนะครับที่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ลงเล่นเนี่ยตีเป็นเงินนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยครับถือว่าเยอะมากๆที่ Golden State Warriors เนี่ยเอามากองทิ้งไว้อยู่ที่ตรงม้านั่งสำรอง แล้วกับยิ่งสถานการณ์ในตอนนี้ที่ Golden State Warriors ต้องการผู้เล่นคนที่สาม option ที่ สาม ที่จะมาทำแต้มรองจากจิมมี่บัตเลอร์กับสเตฟเคอร์รี่เนี่ยมันต้องการต้องการมากจริงเอาจริงนะครับอย่างดูเกมที่ไปแพ้กับอ่าตอนนั้น Warriors แพ้ใครวะอ๋อแพ้กับแอตแลนตาฮอคส์อ๋อแพ้ให้กับแอตแลนตาฮอคส์เนี่ยล่าสุดเลยนะครับสเตฟเคอร์รี่ทำไป สามสิบ กว่าแต้มจิมมี่บัตเลอร์ทำไปได้ สามสิบ กว่าแต้มคือรวมกัน สอง คนน่าจะรวมกันได้มา หกสิบสองหรือหกสิบสาม แต้มนี่แหละ สอง คนรวมกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายทีมก็แพ้แล้วคนที่ทำแต้มอันดับที่ สาม รองมาคือใครเป็นดีแอนโทนีเมลตันที่ทำไปได้ สิบ แต้มแล้วนอกนั้นเนี่ยคือคนอื่นเนี่ยทำได้ต่ำกว่า สิบ แต้มหมดเลย มันก็เลยยิ่งเป็นการตอกย้ำแหละครับว่าแค่จิมมี่บัตเลอร์กับสเตฟเคอร์รี่เนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วจริงๆ คนที่น่าจะต้องเป็น option ที่ สาม จริงๆ ถ้าเอาแบบตามแบบหน้ากระดาษนะครับที่คุยกันเนี่ยมันคือโจนาธานคูมิงกาเพราะคูมิงกาเนี่ยโอ้ต้องบอกเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้นี่ค่าเฉลี่ยดีมาก เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสี่จุดสาม แต้มเปอร์เซ็นต์ field goal ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้มาดีเป็นตัว scorer แล้วก็ตอนช่วงปิดฤดูกาลเขาก็บอกเขามั่นใจมากกับการเป็น scorer ของเขาเขาสามารถยิงระยะกลางได้เขาสามารถทำแต้มได้ทุกพื้นที่จากวงนอกวงในทำอะไรได้หมดแต่ก็นั่นแหละอีดอกมึงจะทำแต้มได้ยังไงถ้ามึงไม่ได้ลงเล่น แล้วคุณจะทำแต้มได้ยังไง ถ้าสมมติโค้ชบอกให้คุณไปทำเก็บหน้าที่เล็กๆน้อยๆคือตรงนี้มันเป็นประเด็นตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลแล้วนะครับคือคูมิงก้าเนี่ยเขาเปิดออกมาเลยเขาบอกว่าเขาอยากจะกลายเป็นคนที่ถือบอลอยากจะกลายเป็นคนที่ทำแต้มหลักให้กับทีมนะผมแบบมั่นใจมากในการทำแต้มของผม ผมสามารถเป็นระดับ All-Star ได้ถ้าพูดถึงการทำแต้มอย่างเดียวนะ แต่พอเริ่มฤดูกาลมามันกลายเป็นว่าสตีฟเคอร์เนี่ยไม่ได้ให้คูมิงก้าเป็นแกนหลักในการทำแต้มครับเขาให้คูมิงก้าเนี่ยไปทำหน้าที่เหมือนอันเดรกูดาล่าก็คือแบบคอยเก็บเล็กๆน้อยๆเก็บ rebound ไปสกรีนให้เป็นตัวป้องกัน คือทำหน้าที่เหมือนอุดอุดรอยรั่วอะไร ซึ่งถ้ามองในมุมของสตีฟเคอร์เนี่ยมันก็มันก็ไม่แปลกอะไร เพราะว่าตัวคูมิงก้าเนี่ยเขาก็ดูเหมือนจะถูก draft มาแล้วก็แบบ draft มาเพื่อทำการเนี้ยทำหน้าที่นี้ แต่คูมิงก้าดัน develop ตัวเองในการเป็น scorer นะครับและในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าคุณจะเป็น scorer อีกณตอนแรกนะครับณก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่มีจิมมี่บัตเลอร์มานะครับตอนนั้นน่ะมีแอนดรูวิกกินซึ่งแอนดรูวิกกินเนี่ยก็ทำหน้าที่นี้แหละคูมิงก้าก็เหมือนเป็นรองวิกกินอีกทีนึงแต่พอเอาจิมมี่บัตเลอร์มาปุ๊บอ้าวจิมมี่บัตเลอร์ถือบอลเยอะขึ้นจิมมี่บัตเลอร์เลือกเล่นเองเยอะขึ้นแล้วจิมมี่บัตเลอร์ไปเล่นกับสเตฟเคอร์รี่ไปเล่นกับบัดดี้ฮิลตัวจากที่แบบจบสกอร์ได้เลยแบบว่า catch and shoot อะไรเงี้ยมันเลยทำให้โจนาธานคูมิงก้าเนี่ยต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นของตัวเองเหมือนกันครับคือคูมิงก้าเนี่ยเล่นเด่นในเรื่องของการ pick and roll เล่นแบบว่า ถือบอลหน่อยอะไรเงี้ยหรือเล่นถือบอลเองอะไรแต่พอจิมมี่บัตเลอร์มาเนี่ยตัวคูมิงก้าเองต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นไปเป็น off ball คือไปรอแบบตามจุดต่างๆ แล้วรอได้บอลแล้วก็ยิงแล้วก็อาจจะ catch and shoot อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นวิธีที่เขาไม่ชอบมันไม่ใช่นะครับและนี่แหละครับคือสาเหตุว่าทำไมฟอร์มของคูมิงก้ามาถึง drop ลงค่าเฉลี่ยในการทำแต้มต้อง drop ลงคือเขาเล่นในวิธีที่ตัวเองแบบไม่ได้ตั้งใจจะเป็นแบบนั้นโอเคเข้าใจครับในเรื่องของการที่บอกว่าคุณเป็น professional คุณก็ต้องปรับได้ดีแต่ว่าเราก็รู้กันอยู่ว่ามันไม่ได้ปรับกันได้ง่ายๆนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้คูมิงก้าปรับจริงๆเนี่ยเอาในความเป็นจริงนะครับมันก็น่าจะปรับได้แหละครับถ้าสมมติว่าข้างในเขาคุยกันดีๆ เพราะถ้าหากว่าใครย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลเลยครับตั้งแต่เปิดลีกมาตอนนั้น Warrior โชว์ฟอร์มดีครับสี่เกมแรกพวกเขาชนะสามแพ้แค่หนึ่งแล้วสตีฟเคอร์ก็ออกมาชื่นชมคูมิงก้าครับว่าโห สำหรับคูมิงก้าเนี่ยผมเชื่อครับว่าเขาพร้อมแล้วล่ะที่จะเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมเขาสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมเขารู้แล้วว่าเขาต้องทำอะไรซึ่งพอนักข่าวสัมภาษณ์สตีฟเคอร์ไปแบบนั้นนะครับก็ตึ้ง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 คูมิงก้าอันนั้นน่ะคูมิงก้าได้ยินหรือเปล่าสตีฟเคอร์ตอนนี้เขาชื่นชมคุณมากเลยนะดูเหมือนว่าพวกคุณสองคนตอนนี้จะดีกันแล้วใช่ไหมคูมิงก้าก็แบบไม่ตอบอะไรแล้วก็ กรอกตาบนเฮ้ยนักข่าวที่ตอนแรกแบบว่ารอสัมภาษณ์ด้วยความดีใจเพราะว่าเป็นนักข่าวของฝั่ง Warrior นั่นแหละเป็นนักข่าวแบบแถวบ้านเขาอะนะอ้าวมึงไม่ได้ดีกันแล้วเหรอ <laughs> คุณเป็นก้ามึงกรอกตาบนอย่างนี้หมายความว่ายังไงอุ้ยเรื่องนี้เรื่องแซ่บพูดไปแล้วจะหาว่าเมาท่านผู้ชมอยากรู้เรื่องนี้ต่อใช่ไหมอ่างเหยียบเอาไว้ไม่ให้รู้นะเอาท่านี้แหละแต่นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับจนสุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยทางด้านของ Warrior เนี่ยก็ไปกับทางด้านคูมิงก้าไม่รอดครับถึงแม้ว่าสถิติบางอย่างจะมีการบอกนะครับว่าเฮ้ยเวลาที่คูมิงก้าสเตฟเคอร์รี่เดมอนกรีนลงเล่นด้วยกันเนี่ยพวกเขาเนี่ยมีสถิติที่ดีขึ้นนะครับมีเรตติ้งในการเล่นเนี่ยดีขึ้นประมาณสิบแต้มเลยแต่ว่าคูมิงก้ากลับไม่สามารถเล่นกับผู้เล่นที่เป็นชุดสำรองคนอื่นๆได้คือพอไปเล่นกับชุดตัวจริงรุ่นเก่าของทีมเนี่ยเรตติ้งบวกสิบแต่พอไปเล่นกับสำรองเรตติ้งในการทำแต้มลบแปดแต่ในอีกมุมนึงถ้าถามผมนะมันก็ควรให้คูมิงก้าได้มีโอกาส develop ตัวเองบ้างสิ่งที่น่าอึดอัดที่สุดของตัวคูมิงก้านะตอนนี้เลยคืออะไรคือ Warrior แม่งเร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 ่งทุกอย่างคือไม่มีโอกาสให้ตัวคูมิงก้าได้แบบว่าให้โอกาสกูได้ develop หน่อยเพราะอะไรเพราะว่าตัว Golden State Warrior เนี่ยอย่างที่บอกไปครับพวกเขาต้องการทั้ง rebuild ทีมคือให้เด็กมันแบบเก่งขึ้นมาทันอนาคตแล้วก็ต้องการลุ้นแชมป์ไปด้วยในเมื่อคุณต้องการลุ้นแชมป์ไปด้วยเด็กมันจะมีเวลาได้พัฒนาไหมอ่ะมันจะมีเวลาได้ลองผิดลองถูกไหมมันมีแต่มันมีน้อยมากครับเขาถึงบอกไงครับว่า Warrior เนี่ยฝันใหญ่เกินไปที่จะทำทั้งสองอย่างพร้อมกันและนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นที่มาของความไม่พอใจของเด็กใหม่แล้วก็เป็นการที่เอาจริงนะถ้าพูดกันตามตรงอย่างเจมส์ไวท์แมนเนี่ยไปอยู่ที่อื่นแล้วไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของฝีมือของเจ้าตัวเองด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่ทางฝั่งของ Warrior เนี่ยไปเร่งตัวเจมส์ไวส์แมนจนเกินไปทำให้แบบว่าเสียศูนย์เหมือนกันนะกับการที่มาเล่นอาชีพแบบว่า mindset วิธีคิดมันผิดมันอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่กล้าลองผิดไม่กล้าลองถูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีส่วนเหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวเรารอดูครับอีกประมาณสัก สอง อาทิตย์กว่าๆนะครับที่เราจะรู้ผลนะครับเพราะว่าวันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่จะมีการเทรดกันเกิดขึ้น แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าตามข่าวนะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าน่าจะไม่มีการเทรดครับอ่านี่นี่ที่พูดมานะที่ที่ไปดูมาเขาบอกว่าทีมที่มีความสนใจอยากจะเทรดเอาคูมิงก้าไปนะตอนแรกมันคือทีมเดียวและทีมเดิมเลยครับคือ Sacramento King ที่ตอนแรกบอกว่าจะเอามาลิกมังแล้วก็เอาสิทธิ์ draft ปี สองพันสามสิบเนี่ยมาแลกกับคูมิงก้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ณตอนนี้เนี่ย Sacramento King pause เลยครับ หยุดไว้ก่อน หยุดไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้คูมิงก้านะใจนี่อยากจะได้ชิบหาย แต่ในเมื่อตอนนี้พวกคุณผิดกันนะ ตอนนี้ยังไงซะคูมิงก้าก็ต้องออกจากทีมอย่างแน่นอนอยู่แล้ว ผมไม่รีบ คุณไปเสนอเทรดกับคนอื่นก่อนก็ได้ อะไรที่มันดีกว่าคุณก็เอาไปเลย แต่ถ้าคุณเทรดไม่ได้ แล้วความสัมพันธ์ภายในทีมของคุณเป็นแบบนี้ ผมจะรอจนกว่าคูมิงก้าจะหมดสัญญา แล้วผมค่อยไปช้อนเอาตอนนั้นก็ได้ เพราะในตอนนี้ทีม Sacramento King ต่อให้เอาคูมิงก้ามา มันก็ไม่ได้มีอะไรให้ดีขึ้นมา เหมือนกัน นั่นแหละครับ คือมูลค่าทางการตลาดนะครับของคูมิงก้ามันลดฮวบ ทุกคนไม่รีบไม่ร้อนครับ เพราะคูมิงก้าเองก็เพิ่งจะอายุ ยี่สิบสาม ปี รออีกสักนิดสักหน่อย จะเป็นไรไปนะเต็มที่ปีหน้าเขาก็แค่ ยี่สิบสี่ โอ้ยเซ็นสัญญายาวๆเลยเอาสามปี ห้า ปี ยังไงยังไงคูมิงก้าก็เสร็จเรา